รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเช้านี้ที่ช่อง ห้า ครับทางททบห้าแห่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้นะครับโดยผมหมูอมตะบันเทิงเทพครับ วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ
มูลนิธิพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า นับเป็นองค์กรการกุศลที่มีคุณต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากมีบทบาทสำคัญต่อบวรพุทธศาสนาและสังคม เริ่มตั้งแต่โครงการจัดสร้างองค์พระพุทธปฏิมาขนาดใหญ่ อันมีพระนามว่า พระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรี ที่ประดิษฐานณยอดเขาหน้าเกิด จังหวัดภูเก็ต ภายใต้โครงการสร้างพระสร้างคนสร้างชาติ อันเป็นเป้าหมายหลักที่มูลนิธิพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า ได้วางรากฐานเอาไว้ เพื่อใช้พุทธอุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ด้วยอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ทางมูลนิธิ โดยนายสุพร วณิชกุล ในฐานะประธานมูลนิธิ ได้มีการริเริ่มโครงการต่างๆมากมาย เริ่มตั้งแต่การส่งเสริมการปฏิบัติธรรม การจัดโครงการเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนสมเด็จเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน ในวาระสำคัญต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังได้มีการนำเอาหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ผู้ที่อยู่ในเรือนจำ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่ออกจากเรือนจำจำนวนมาก มาศึกษาเล่าเรียนธรรมะ โดยการออกบวช นอกจากนี้ยังได้มีการนำเอาหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ผู้ที่อยู่ในเรือนจำ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่ออกจากเรือนจำจำนวนมาก มาบวชเพื่อขัดเกลาจิตใจ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า อันเป็นการนำคุณดีคืนสู่สังคม โครงการส่งเสริมการอุปสมบทหมู่ทั้งพระภิกษุและสามเณร นับเป็นโครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นการสืบพระพุทธศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการส่งเสริมให้คณะสงฆ์และสามเณร ไปจำวัดในอารามต่างๆในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งปัจจุบันนี้มีพระจำวัดจำนวนน้อยลง เนื่องจากมีความหวาดกลัวในเรื่องความไม่ปลอดภัย ทั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับประชาชน รวมทั้งเป็นการบำรุงขวัญแก่ชาวไทยพุทธที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าว ไม่ให้มีการย้ายถิ่นฐานออกไป ด้วยผลงานของมูลนิธิพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า ถือเป็นแบบอย่างที่ดี และควรแต่การจารึกไว้ในแผ่นดินสืบไป
ในนามของมูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า ผู้ดำเนินงานจัดสร้างพระใหญ่ยิ่งเมืองภูเก็ต มีพระนามว่าพระพุทธมิ่งมงคล เอกนาคคีรี อยู่บนยอดเขานาคเกิดนะครับ จังหวัดภูเก็ต จะได้จัดทำโครงการสร้างพระถวายพ่อหล่อพระถวายแม่ ในโครงการกิจกรรมนั้นจะประกอบไปด้วยการสร้างคน การสร้างคนก็คือนำเอาสามเณรน้อยมาบวชนะครับ แล้วก็ มา ร่วมกันทำความดีเพื่อพ่อเพื่อแม่ แต่วันนี้ในช่วงนี้นะครับได้มีการจัดโครงการบวชพระถวายพ่อหล่อพระถวายแม่ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนทุกปีนะครับ ก็เป็นการถวายให้เป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในโครงการนี้ในปีนี้มีผู้มีจิตศรัทธามาบวช แปดสิบสี่ รูปนะครับ ก็เป็นโครงการของ มูลที่พระพุทธมิ่งมงคลร่วมกับวัดกิติสังฆาราม ร่วมกับกรมป่าไม้ ร่วมกับสำนักพุทธศาสนาจังหวัดภูเก็ต แล้วก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาร่วมในพิธีเพื่อเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับกับสาธุชนทั้งหลายนะครับ โครงการนี้ก็นำไปสู่ ทำให้เกิดสันติสุขและสันติภาพอย่างแท้จริง อานิสงส์แห่งการ บวชนะครับบรรพชาและอุปสมบทนี้นำไปสู่การทำความดีร่วมกันแล้วนะครับ ผู้บวชนั้นจะได้พลานิสงส์แห่งกุศลนี้อย่างสูงนะครับ พร้อมกันนั้นก็จะทำให้นะครับปัญหาสังคมที่มีอยู่นะครับ ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้นี่มีทั้งยาเสพติด มีทั้งปัญหาภัย ต่างๆ การที่เข้ามาอุปสมบทนั้นจะนำพาให้เขานะครับประพฤติตามหลักธรรมะของพระพุทธองค์นะครับนำไปสู่เส้นทางแห่งสันติสุขอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมครับ แล้วทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆครับที่รายการเช้านี้ที่ช่อง ห้า นำมาเสนอชมกันนะครับหวังว่าคุณผู้ชมนั้นคงจะได้รับความรู้มากมายทีเดียวนะครับ วันนี้รายการหมดแล้วครับผมคงต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าตามวันเวลาเดียวกันนี้ครับผมหมูมาตาครับสวัสดีครับ